สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้มีมาฝาก 4 EP ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ประจำวันจันทร์นี้ สปอร์ติ้งลิสบอนกับกิล วิเซนเต้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป สปอร์ติ้งลิสบอนกับกิลวิเซนเต้ เป็นโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกแข่งขันกันตอนตี 3:15 สปอร์ติ้งลิสบอนจะบ้านต่อราคาที่ 2 ลูก สปอร์ติ้งลิสบอนครับ ตอนนี้ยังคงเป็นทีมกลุ่มนำ อยู่อันดับที่ 2 ของตารางอยู่ 28 คะแนน ซึ่งทีมกลุ่มนี้ก็เต็มไปด้วย ทีมที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ปอร์โต้ เบนฟิก้า สปอร์ติ้ง และก็ตามมาห่างๆนิดหน่อย คือบราก้า ส่วนทีมเยือน กิลวิเซนเต้อยู่อันดับที่ 12 ของตารางอยู่ 11 คะแนน ก็แน่นอนนะครับบอลมาดูห่างชั้น คุณภาพทีมแตกต่าง ราคาเปิดมา 2 ลูกก็ เต็มสูบนะสุดกำแพง ผลงาน 5 เกมหลังสุดของ Sporting Lisbon ครับยังคงร้อนแรง ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกม ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับ เพราะว่าเป็นทีมที่เหนือกว่า ต่อราคาแพงมั่ง ยิงผ่านมั่ง ยิงไม่ผ่านมั่งก็แล้วแต่ ในขณะที่กิลวิเซนเต้ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 กำไรเกม 1 เจ้า 1 ขาดทุน 3 ก็ตามสภาพเหมือนกัน 2 เกมที่ชนะได้ก็เป็นเกมบอลถ้วยบุกไปเยือนทีมรองบอล การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด สปอร์ติ้งลิสบอนชนะไปได้ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานของ 2 ทีมนี้ ส่วนตัว พูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายเลือกอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอน ความราคาลดลงทั้งหมด 5 รายครบถ้วน ในขณะที่โอกาสเสมอปรับขึ้น 3 ลดลง 2 ช่องกิลวิเซนเต้ปรับขึ้น 4 ลดลง 1 เพราะนั้นภูเลือกเจ้าบ้าน สปอร์ติ้งลิสบอน แฮนดิแคปแม้จะแพงเหลือเกิน 2 ลูก แต่เจ้าทั้ง 5 รายก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วนครับในช่องยูเซนเต้ เพราะนั้นด้วยพูด้วยแฮนดิแคปนี้กับข้อมูลพื้นฐาน ทุกอย่างล้วนชี้ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้าน จัดเป็นของแพงของดี วางใส่ต่อสปอร์ติ้งลิสบอน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ อยู่ต่อสปอร์ติ้งลิสบอน ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 และ EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ